พลอยสตาร์ร้านเจนาเชยนะครับ เป็นพลอยสตาร์มีดาวชัดนะครับ ดาวสวยนะครับ เม็ดนี้ สี่สิบห้ากะรัตนะครับ สวยครับดาวสวย ธรรมชาติ เนื้อนี่ครับ ด้านหลัง พลอยสตาร์นี่เป็นพลอยไม่ได้เผาเนื้อแข็งก้าวนะครับ มีลักษณะพิเศษคือมีดาวอยู่ในตัวเองมีพลังงานอยู่ในตัวเองถ้าเผาก็เป็น เปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีมรกตใสเป็นมรกตเป็นบุษราคัม ตอนนี้คนก็เอาไปเผาพ่อค้าก็ไปเผากันซะส่วนใหญ่เพราะว่าจะได้ราคา ดีกว่าพลอยเม็ดดำๆแต่ผมว่าเป็นดาวเป็น มีคุณค่าในตัวเองไม่ได้ไม่ได้ดาวเทียมหรือว่า ทำขึ้นมา ยิงเลเซอร์นะครับไม่ใช่ครับของแท้จากธรรมชาติโดยตรงเลยของเมืองจันทร์ครับ พลอยไทยพลอยจังหวัดจันทบุรีปอบางกระจะหรือเขาพลอยแหวนนะครับ สนใจก็โทรคุยได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งสตาร์จันแท้นะครับเราก็มีของ ไทยๆที่มีคุณค่านะครับ สนใจทำธุรกิจค้าขายพลอยก็ติดต่อได้ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หรือเบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า เจ็ด ห้า ห้า แปดครับ